แต่ไปแป๊บเดียวเนาะน้องมอสเนาะ
ครับ
กลับมาแป๊บเดียวเนาะ
ใช่
ล่าเนี่ยล่ากี่วันนะ
4 วันไม่ได้
แป๊บเดียวเนาะ
แป๊บเดียวไว้มาก
ไม่อยู่อ่ะ
บอกความสุขผ่านไปไว
เออ แล้วพี่เห็นไปแป๊บเดียวเอ้ามาแล้วเอ้า แต่ล่าแป๊บเดียวจริงเนาะน้องมอส
ครับ
เอาไปอยู่บ้านพ่อตาไง
ครับกลับบ้านก็ได้
โอ้
ไม่ได้รู้ว่าพ่อตาอยู่หลายวันผมลามากกว่านั้นเหรอแต่ที่นึกว่าแกมาอยู่4 วันนะแกว่าแกจะกลับ วันที่ 8เนี่ยแต่ไม่ได้กลับก่อน
อ่า
ก็เห็นว่าไอ้ไฟนู้นฝนตกแล้วแมคโครทำไม่ได้ไม่ได้
อ่ะ อ่า
ตอนหลังแกบอกว่าแกก็เลยอยู่ต่อ
เป็นของบริษัทเหรอน้องมอสหรือเป็นของเถ้าแก่
สองพี่น้องครับพี่
ฮะ
สองพี่น้อง
ฮะ
ผมถามแกแล้วแกบอกว่าแกอยู่บริษัทสองพี่น้อง
ว่า
ครับ
รู้เลย อ๋อแกอยู่สองพี่น้องอ่ะ
ครับอยู่สองพี่น้อง
โอ้ คิดดูเนาะ เงิน30,000 40,000หาแล้วสบายกว่าหาได้เยอะกว่าเราอีก
ไม่แกบอกว่าถ้าแกรับงานนอกมันได้ตังค์แกไม่ค่อยไอ้นั่น
อ่า
เพราะว่ามันต้องย้ายรถย้ายอะไรนะ
ครับ ถ้าว่าแต่ถ้าว่างานอยู่ใกล้ๆมันจะไม่มีปัญหาแต่ปัญหาคือมันรับเนี่ยมันต้องย้ายไปโน่นรถ
อ่าใช่ ครับใช่ครับ
อย่าลืมว่าคนขับไปครัวได้เปอร์เซ็นต์ด้วยหางาน
ครับ
ให้เถ้าแก่ก็ได้เงินอีก
เนี่ย
รับนอกอีก ไม่ใช่ได้แต่เงินเดือนอย่างเดียว คนขับแมคโครเนอะพี่ได้
ใช่นะ อ่ามีส่วนต่างได้เยอะ
ของเนี่ยที่ไปกับ มีคน 6-7 หมื่นเนาะ หางานได้ไงเปอร์เซ็นต์5% น่ะ ได้5%ไง ถ้าแสนหนึ่งก็5,000
อ๋อ 5,000
200,000ก็หมื่นเลยนะว่า
ใช่นะ
เจองานหนึ่งอ่ะเดือนหนึ่งอ่ะเจออีก4-5 งานอ่ะ
แล้วถ้าเป็นงานใหญ่ๆนั่นแป๊บเดียวพี่ได้
บอกคน ครับ คลิปหนึ่งหมด
แต่พวกงานชาวบ้านมันเป็นงานเล็กๆอะพี่นะ
แล้วเนาะงานกินเขาเนาะ
ใช่
ถ้ามาอยู่ใกล้ๆ
แต่คือได้หมดนะแต่ว่าถ้าใกล้ๆแกเอาได้แต่ว่าที่มันไกลอะพี่นะ
อ่า ปัญหาคือมันไกลต้องย้ายรถอ่ะ
ครับใช่
เท่าแก่ไอ้พ่อตาอายุประมาณกี่ปีนะวัน
อะไรนะพี่
พ่อตาอายุประมาณกี่ปี
50แล้ว
50แล้วใช่ไหม
ครับ50กว่าได้แล้ว แฟนผม27เท่าผมแล้วอ่ะแฟนผม 27พ่อตาแกเคยมีลูกก่อนหน้านั้นอีกอ่ะลูกแก30กว่าแล้ว
อ๋อ ลูก แกไม่ค่อยคุยไงคุยไม่ค่อยเก่งไง
ไม่ค่อยคุยกับลูกเคยไม่ค่อยคุย
อ๋อ
ตั้งแต่คบกับนั่นแรกๆผมก็ไปบ้านเหมือนกัน
อ่า
ไปบ้าน
พี่บอกว่าถือว่า พ่อตาถือว่าโชคดีอะพี่บอกอะแค่เนี้ยถ้าพ่อตามารับมาเนี่ยถือว่า เราถูกโฉลกอะ
แกวิ่งมารับ ตัววิ่งมาจากคอนเลย
อ่า
วิ่งมาส่งมารับ
ของพี่ก็เป็นแบบนั้นเหมือนกันนะตอนที่ยังไม่แต่งนะตอนที่คบลูกสาวเขาแรกๆอะ
อ่า
เหมือนกันเลยพี่เออบางคนพ่อตาเขาไม่ยอมเลย
ใช่
เพราะอย่าลืมว่าลูกสาวเขาเรายังไม่เนี่ย
อ่าใช่
แต่นี่เขาดูแลเราเหมือนเป็นลูกอะเหมือนกันเอาโอ้ เดี๋ยว
ดีพ่อตาแม่ยายดีหมด ถามตลอดว่าจะกินอะไร
นะ ถ้าเรากลับบ้านอะเราเป็นเหมือน
กลับไปนี่นอนอย่างเดียว
ถ้าว่ากลับไปบ้านแฟนอะนะวัด เหมือนเป็นใหญ่อะพี่บอกอะ เหมือนเป็นใหญ่จริงนะไม่ได้พูดเล่นนะ แต่ถ้าว่ากลับบ้านเราน่ะเราเป็นน้อยอะ เหมือนที่พ่อแม่พี่เป็นด่าพี่อะ
ครับ
ด่าจนอายคนอะ ดูครับเอา ใกล้แล้วใกล้แล้วเดี๋ยวก็ไปแล้วครับพี่น้องนะครับอยู่อีกแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวไปย้ายถังไงถังกากน้ำตาลอีก ย้ายถังกากน้ำตาลอีกครับเนี่ย ทุบไอ้อ่างไอ้ทับทิมอีกแน่นอน นะ แป๊บหนึ่งครับเดี๋ยว5 นาที ฮะเยอะ เยอะครับ โอ้ โอ้เสากระนกก็ต้องทำใหม่ตัวนี้ เสากระโจมนะ
ต้องทำร้านนะ
โอ้อีกนานเลย
ใช่ใช้เวลานานเลย
พี่ก็ลืมสังเกต
มันต้องขุดออกอะพี่ตา
โอ้ปูผ้าเก่าใช้เวลานานนะพี่บอกเนี่ยเมื่อวานนี้ยังได้นิดเดียวเองนะวัน ผ้าเก่ากับผ้าใหม่มันต่างกันนะ เพราะผ้าเก่ามันต้องต่อไอ้เนี่ย ต่อด้านสั้นนะที่ก็ต่อนะ มันไม่ถึง
ใช่ใช่ พอตอนเขาเอาออกเขากรีดออกใช่ไหมพี่ตา
ครับ โอ้ยนานอยู่นะมอด
5 ไร่ 6 ไร่นี่เสียดายนะลงทุนมาเนาะ
อ่า
โอ้ข้างใต้นี่เป็นดิน ช้ำหมดเลย
ใช่ครับ สภาพเลยรู้ว่า แต่พี่บอกว่าถ้าอัดแน่นๆต่อนานๆยิ่งเลี้ยงนานๆอ่ะเนี่ยน้องวัด
ดำเป็นขี้ดำ
มันดำแบบนี้ ดำแบบเนี้ย มันไม่แดงอ่ะ มันดำอยู่แบบเนี้ยมันดูก็แสดงว่ามันเน่าเน่านานนะ
อ่า เน่ามาก
เนี่ยอยู่กันมานาน อยู่กันมารู้จักกัน5-6 ปีอะ
ครับ ตั้งแต่เล็กๆที่มาเลยอะ
นี่ พี่รู้จักอะพี่ก็เล่นอยู่กับแบบนี้เล่นตั้งแต่พี่รู้จักกันเนอะพี่ก็อยู่สนิทกันมาตั้งแต่โน่นน่ะ
อ๋อ
พี่เดียวพวกน้องอะ พอพี่สายพี่ไงพี่ชอบแนวนี้อะพี่ก็เล่นกับ กันมาพี่เย็นมาพี่ก็ไปเล่นบ้านพี่เดียวว่าน้าอองอะ เมื่อก่อน ไม่ใช่ใครใครได้เข้าบ้านแก พี่คนแรกเลยอะ
แกคนพื้นที่เลยเหรอพี่ตา
ไม่ครับคนที่ ต้นตอตะกัวคนนครปฐมคนสมุทรสาครอะ แล้วลงมา กระเป๋าใบเดียวนะแกบอก สร้างเนื้อสร้างตัวอยู่นี่อ่ะ มาจากไม่มีเงินนะเออ มาตัวเปล่านะ
มา มาเป็นได้ไม่พอนี่โอ้โหว่าใช้ได้นะพี่ตา
ครับ ความเก่งแต่ละคนไม่เหมือนกันเนาะ
ครับ
บางทีเราคิดว่าอะไรนะน้องมอนเราว่า ต้องมีเงิน แต่เราเองหาเงินยังไม่เป็นทีเราอยากมีเงินก่อนแล้ว
ใช่
เขาก็มาตัวเปล่าเหมือนกันอะ
ยิ่งถ้าคนเมื่อก่อนไม่ใช่ได้เรียนสูงกว่าเราพี่ตา
ใช่
ไอ้ยา
เนี่ย
นึกถึงตัวเองไอ้ท้อ
เนี่ย มันทำให้พี่อายนะอายตัวเองเหมือนกันนะ
ใช่
แล้ว ความสำเร็จมันไม่ได้ขึ้นอยู่เนี่ย
เนี่ยมันไม่ได้เรียนสูง
ไม่อยากไม่ได้อยู่ไม่ได้ขึ้นกับการศึกษา
เนี่ย ใช่
ความสำเร็จในการหาเงินหาการใช้ชีวิตอ่ะ มันไม่ได้ใช่ตัวที่บอกว่าคุณต้องสำเร็จ
ใช่ใช่
แต่ผลสำเร็จก็คือการเนี่ย การใช้ชีวิตเนี่ย กี่โมงแล้วนวด โอ้ กลับดีกว่า เดี๋ยวค่อยมา เนี่ย โอ้ โอ้ มันจะขึ้นเยอะเท่านี้ ครับ เอา นะครับ เดี๋ยวปล่อยให้หน้าที่จานเดียวก่อนลุยก่อนพี่น้อง เดี๋ยวค่อยเจอกันพี่น้องนะครับ เดี๋ยวค่อยมาดูอีกรอบนึง นะครับ ตอนไม่เสร็จง่ายหรอกปล่อยให้ตอนไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่เนาะนะครับ สนใจก็ติดต่อมาได้ครับ ขายคันนี้นะครับ65เอาโอเคครับ สวัสดีครับ